สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปอพารวยโอปอพารวยนะครับผมและปออีไตนะครับผมแฟนเพจ เสียโอปอแล้วก็โอปอพารวยแฟนเพจนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่ วัดพระธุดงค์สามป่าช้านะครับ เอฟ ซี ครับผมนี่ทางขึ้นนะฮะ อุ้ยเป็นตาขึ้นลำบากนะครับ เอฟ ซี ครับผม นะวันนี้เราจะ วันนี้มี เอฟ ซี นะฮะมาถวายโซลาร์เซลล์นะครับผมก็ได้เอามาให้ปู่นะครับเนาะครับ นี่นะ <laughs> ก็มีน้องนิวนะครับขนน้ำมานะครับผม
สูงครับ
โอ้สูงเนาะ ไปลื่นด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับผม โอ้ไปครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ <laughs> ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทาง นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม โอ้พ่อ เดินเหนื่อยแล้วพ่อ พ่อเดินไม่ไหวแล้ว เอาพักกันก่อนนะนี่นะครับ เอฟ ซี ครับ โอ้ทางขึ้นนะครับผม เอาเรื่องนะ
เขาจะรู้ไหมว่าเราลำบาก
ครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวรอทีมงานก่อนนะครับ เจ๊น้องก็กำลังเดินขึ้นมา เดี๋ยวแอดมินพักก่อน นะครับผม
เออวัดอันผมไป
เอาตอนนี้เราก็มาถึงก้อนหินแล้วนะครับก้อนหินใหญ่ มาตามมาครับ เอฟ ซี ครับ โอ้ตรงนี้ก็มีถ้ำเหมือนกัน โอ้ ไป เอฟ ซี ตามมาครับผม ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงหน้ากุฏิหลวงปู่แล้วนะครับ เอฟ ซี ครับ เหงื่อแตกเลย เล่นซะเหนื่อยเลยนะครับผมขึ้นมานะขึ้นบันไดนะตอนแรกรอบก่อนเอารถขึ้นมานะครับสูงนะครับ เอฟ ซี ครับผมจนขาสั่นเลยเนาะครับรอบนี้ก็เลยเดินขึ้นดีกว่าอันตรายนะ ครับ มาเดี๋ยวเราจะเข้าไป มอบ ถวายโซลาร์เซลล์นะครับผมแล้วก็ น้ำมาถวายปู่นะครับผม แล้วก็จะขอแนวทางชุดต่องวด ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านด้วยนะครับเนาะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ เอฟ ซี ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับเนาะแบบการนมัสการครับปู่ครับ
เกือบบ่รอดค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวตัวนึงเงินบ่
ค่ะ อันนี้ชาร์จชาร์จแบตโทรศัพท์ได้
ครับผม
เปิดไฟได้ว่าซั่น
อื มครับผมนี่นะครับ
เอามาใส่ก่อนเนาะปูเนาะ
อืม
ดีกว่าบ่มีไฟชาร์จแบต
นี่ก็ใช้ได้แล้ว
ครับ
ค่ะมื้อนี้ก็สาธุบุญเด้อค่ะเด้
ครับ
อโชคๆมันๆ
ครับจะถวายให้ปู่เลยนะครับเนาะ
ถวายปู่ก่อน
ปู่นี่ครับปู่
อืม
ครับ เอฟ ซี
อ่ะ
นะ
อ่านี่ เนาะพอมาใกล้ไหมเรากล้องเนี่ย
เข้ามาใกล้ๆมาใกล้ๆเลย
เพราะอย่างนี้มันลำบากไปฝากพระเจ้า
สาธุครับครับ
ไปฝากกันโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ฝากอยู่น้ำเขาคนนี้
อืมครับผม
อืม
โอ้ว่าอยู่โทรติด
อืม
ที่โทรมาติดนะเนาะปู
เบิด โทรศัพท์
แบตหมดแล้วครับปู่
ค่ะ
โทรศัพท์เบิดจังหวัน
โอ้นี่นะครับ
ไป
โอ้ยไม่
อืม
ปูให้ป้อน เอฟ ซี ก่อนบ่
อืม
อืม
ทำไร
อืม
นั่นน่ะ
ครับผม
อืม อืม
ปูเนาะ
ถวายโซลาร์เซลล์ให้
อืม
ค่ะ
ปู่นะ
ถ้าถ้า
ถวาย
ครับผม
ถ้าโทรศัพท์ได้มันมั้
ค่ะ
ครับ
นั่นน่ะ
ชาร์จแบตได้พร้อมในการเจ็บมีหูอยู่ทั้งข้าง
ครับผม
อืม
เดี๋ยวค่อยแกะเบิ่งนะจะเป็นหูแบบนี้เปิดไฟก็ได้นะคะ
อืม
งวดที่แล้วปูให้หกศูนย์สอง
ครับ
ปูมาเอาโค้งสุดท้ายอีกห้าหนึ่งหกค่ะบ่งั้น เอฟซี
มัน
ได้เป๊ะ
มัน
แล้วก็สามศูนย์
มามันนั่น
ก็สามศูนย์
ครับ
สามศูนย์นี่ออกดูดูเนาะออกตัวเก่าเลยเนาะปูเนาะ
อืม อืม
ค่ะ ที่จริงเลขปูมาอัน สามศูนย์ก็มีแต่ว่าปูว่ามันบ่เป็นเตาออก
อืม
บาทนี้สองศูนย์มันอันเพิ่นได้บอกทางช่องว่าให้ซื้อสามศูนย์ว่าซั่น
ครับผม
เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะงวดที่แล้ว มื้อนี้ปูเพิ่นว่าสิต่องวดเนาะค่ะ
เป็นไงครับปู่มีที่
แม่นมีสีทาพอเออนี่เดสายซาดกับปู
มีที่ชาร์จไฟชาร์จอะไรมีหมดครับปู่ครับมีไฟ
อืม อืมเพิ่นมีสายพร้อมเนาะ
ไม่อันนี้ก็มีด้วยเนี่ยนี่
ครับผมมีสายชาร์จให้พร้อมครับปู่ครับ
ค่ะปาด
มีห้อง
ทางช่องก็บ่ได้แกะเบิ่งว่ามีหยังแกะออกมาเบิ่งก็ได้ตัวปู
ครับอนุโมทนาบุญนะครับเนาะ
ซาดได้พร้อมซาดนี่
อ่า
ครับโอ้มีไฟพร้อมนะครับ
โอ้ มีไฟ ก็ดีแท้
ครับ
แผง
มีแผงนะครับ
มีแผง
แผงเข้ากันกับหลวงพ่อนั่น
ครับเดี๋ยวให้น้องนิวต่อให้ครับผม
เนี่ยต่อสายอันต่อแผงมันต้องต่อแผงเขาแม่นบ่
ครับ
ใส่ไฟฟ้าเนาะนี่เนาะ
นั่นนะ
ค่ะ เป็นเด็กฝันได้เนาะค่ะปูงวดที่แล้ว
ว่ามันมันมันมาสับสนอันเรื่องนั้นเนี่ยเสื้อมาสับสนมันมันย้ายหมอง
อืม
เราว่าเนี่ยเรียกหลวงพ่อเนี่ยมันมันก็เลย
มันได้อันนี้เนาะ
มันเลยหลายตัว
แม่น
หลายตัวอีหลี
เฮา
อืม
แต่ว่ามันมันคันมันอยู่อันจังกันแต่เขียนมาเฮามีตัวเดียวมันมาล่ะ
ได้ อื
ครับ
อืมมาได้เฮาย้ายหมองพอย้ายหมองปุ๊บเฮาก็มันก็เป๋เป๋ทั้งหนึ่งก็เป๋ทั้งหนึ่ง
ม ค่ะ ง่ายมองพุ่มเพิ่นได้ใหายอีกตัวหนึ่งเลย
อืมมันมีสองภูมิ
แต่ว่าก็ขึ้นแต้มหนึ่ง
นั่นน่ะแต่ว่าภูมิมัน ทั้งวันนี้ วันนี้เขาสิให้ต้อนเขาให้อยู่นั่น อืม เสียอยู่บ่
เอาครับผม
ฝันบ่ค่ะปู
อัน เลขตัวเก้าอันห้า หนึ่งหก
หืม
ห้าหนึ่งหก
ตัวเก่าเลยแม่นบ่ค่ะห้าหนึ่งหก
อืมนี่ตัวแมนหาหนึ่งก็
มันสิมาออกงวดนี้แม่นบ่ปู
แมนต้องให้ทางสั้นนั่นค่อยได้
โอ
อื
อืม้หาหนึ่งหก
ม
ห้าหนึ่งหก
ห้าหนึ่งหก
นั่นเนาะ ห้าหนึ่งหก
ปู ฝันบ่ค่ะ
อันมีแต่เพิ่นมาบอกเมื่อคืนนี่วัน
เมื่อคืนนี้แหละครับปู่
เออมื้อนี้วันพระเพิ่นก็สิมาย้ำอีกอยู่
อืม
นะวันพระ หาหนึ่งหกตัวง่ายๆโลด
ห้าหนึ่งหกต่องวดไปก่อนไปกับ
อืม อืม
ไปด้วยค่ะต่องวดปู่สามป่าช้านะคะ
นั่นแหละ อืม
โอ้ยเสียดายบ่หันเนาะปูถ้าบ่มีหาหนึ่งหกมาแทรกนี่
น้องเพิ่นก็ยังมาบอกเนาะ
สิได้คักอยู่เนาะ
อืม
แต่ว่าสีน้ำกลนได้
อืมทำก่อนได้ เห็นว่าอันที่มาอยู่มาอยู่หันมันก็
ไม่มีหลาย
มันบอกว่าเจ็ดหกหนึ่งเนาะ
ครับ
อืม
มาได้บอกน้องก้นเนาะ
ห้าหนึ่งหกนะครับผม
อืม อืม
ปูเน้นมาสองศูนย์ค่ะบ่หัน เอฟซีไปทื่นเอาแต่สองศูนย์โอ้ยร้อยขึ้นแต้มหนึ่ง
ที่แกที่จริงเขาเจ้าว่ามาสองศูนย์ล่ะ
อืม
เขาเจ้าว่าสิลอกใส่สองศูนย์โดยตรงเลย
อื
อืม
นั่นล่ะแต่ว่ามาเนี่ย
ม
มันมันก็เสียอัดขึ้นนี่แหละเนาะ
ครับ
ค่ะ
แล้ว
เดี๋ยวแล้วหยับลงหน่อยหนึ่ง
เลขลับมาหรือยังครับปู่ครับ
อ๋อมันไม่มีโทรศัพท์โทร
โอ
โอ้้นี่ล่ะนี่ล่ะปูเพิ่นสิได้โทษล่ะ
อืม อืม
อ่าจะได้ต่อสายนะครับให้ปู่ได้โทรขอนะครับเนาะ
อืม
อืม
ครับ
เอ้า
เดี๋ยว
ต่อสายบ่ได้เพิ่น เพิ่นเว้ากันวงใน
โอ
ต่อบ่ได้เด้
้
แม่นแม่น
เพิ่นขันใหญ่เด้
ครับผมเดี๋ยวต้องรอนะฮะ
อืม
น่าเดือนหนึ่ง
โอ้ถาฟังเอาน้ำปูเอา
ครับผม
อืม
ห้าหนึ่งหกตัวใหญ่เลยบ่ปู
อืมห้าหนึ่งหกเขียนตัวแง่เอา
ห้าหนึ่ง
ปูมั่นใจบ่ค่ะห้าหนึ่งหกนี่
อ๋อห้าหนึ่งหก
มันใจโยประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้เก้าสิบ
โอ้
เก้าสิบ
เปอร์เซ็นต์
อืม
เปอร์เซ็นต์ที่เลือกปูอยู่เนี่ยต้องนั่นนะ
ค่ะ
ฉลังเขาพรรษาพอดีล่ะ
อืม
เมื่อวันที่หนึ่งเขาพรรษา
ครับ
เข้าพรรษาพอดี
อืม
เข้าพรรษานี่คือสิได้เป๊ะๆเลยบ่ค่ะปู
เขาเจ้าว่าสามตัวว่าว่าผ่านแล้วท่านเนาะผู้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 ไม่ออก
อ่า
อันนี้ไม่ออกหัวคนไหม
อืม
เขาบอกหนึ่งหก มาซื้อหนึ่งหกท่านนะซื้อหกสองมันว่า
ค่ะ
อืม
ถือมันวันแม่หัว
ถูกหมดบ้านเลยครับปู่
เออ เขาเจ้าเคยเขาเจ้าเคยมาอยู่เนาะเขาเจ้าหูจัก
โอ
หัว้คนเราเขาหัวคนหลวงพ่อแล้วเป็นไหนเสียบ่หลวงพ่อว่าเนี่ยว่า
ค่ะ
อืม
พันหลวงปู่อยู่นี่เพิ่นให้หกหนึ่ง
อืม
หนึ่งหกให้ซื้อหกสองสองหกโลดไว้โลดท่านเนาะ
แสดงว่าถูกกันหมดบ้านเลยใช่ไหมครับปู่
ไป อืมอยู่กันบนบ้าน
ครับผม
ก็ได้ชัดดีแล้วล่ะ
ครับ
ได้ชัดนี่เนาะ นี่สิมันดัดแปลงตัวนี้ออกเดี๋ยวใส่หลอด อืม
ครับวันนี้ก็มี เอฟ ซี ถวายโซลาร์เซลล์มาให้ครับปู่ไว้ชาร์จแบตนะครับ
มีสามร้อย
นี่นะครับผม
อืม
เป็น แนวทางนะครับปู่เนาะ
อัน
ค่ะถวายปัจจัยปู่นำ
ลูก
ครับถวายปัจจัยปู่ด้วย
ลูก
ค่ะ
ลูกไปเอาแผงโซลาร์เซลล์อันอีตัวนั้นให้แนวอันอีตัวน้อยๆทำนี่แหละมันเท่ากัน
เดี๋ยว อ่า
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของปู่
เอาแผงโซลาร์เซลล์มันอยู่แก่ๆน่ะอันนั้นอันเรียงๆน่ะที่มันสายไฟพัน
นะครับโอ้ปิวปิวลมแรงนะฮะ
ขอไปนำจ้ะ
อืม
ห้าหนึ่งหกนะครับ เอฟ ซี ครับผม นะฮะไอ้พ่อแม่พี่น้องทางบ้าน
อันแผงน้อยๆไหม เออมันเท่ากันอยู่นะเฮา
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแนวทางของปู่ต่องวดไว้ก่อนนะครับห้าหนึ่งหกนะฮะ ครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมแล้วก็สายบุญทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมบุญในครั้งนี้นะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับชุดต่องวดไว้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ